หรือเปล่า
พรรคภูมิใจไทยพยายามติดต่อคุณบ้างไหม
ก็มีการประสานมาหลังบ้านบ้างนะครับแต่ตัว
อันนี้ไม่ได้หมายถึงในฐานะฝ่ายค้านนะ
ครับ
มีความพยายามไหมว่ามาเป็นรัฐบาลด้วยกันถามตรงๆ
มีการพูดคุยหลังบ้านอย่างไม่เป็นทางการหารือกันระหว่างสมาชิกในพรรคอยู่แล้วครับแต่ระหว่างหัวหน้า
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา คุยกันเรื่องสถานการณ์การเมืองไทยนะครับ กรกฎาคม 2568 นี่ร้อนแรงทีเดียว หลังจากศาลรัฐธรรมนูญสั่งนายกแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ พรรคภูมิใจไทยก็ถอนตัวจากรัฐบาลด้วย มันก็เลยเกิดภาวะที่เขาเรียกว่าสุญญากาศทางการเมือง คือมันดูชะงักงันไปหมดเลยนะครับ ทีนี้จากข้อมูลบทวิเคราะห์หลายๆชิ้นที่เราดูกันมาเนี่ย มันมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือความเป็นไปได้ที่พรรคประชาชน อาจจะนะครับอาจจะพลิกไปสนับสนุนคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยขึ้นเป็นนายก เดี๋ยวเรามาลองไล่เรียงดูข้อมูลกันครับ
ค่ะ ประเด็นนี้ มองเผินๆอาจจะดูเหมือนแค่บวกลบเลขสสกันนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ คือมันมีทั้งเรื่องอุดมการณ์ที่ต่างกันชัดเจน ประวัติความสัมพันธ์ระหว่างพรรคที่ไม่ค่อยดีนัก จุดยืนทางการเมืองที่แทบจะคนละฝั่งเลย แล้วก็ที่สำคัญสุดๆ คือเรื่องฐานเสียงกับความชอบธรรมของพรรคประชาชนเองด้วยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มที่ตัวเลขในสภาก่อนเลย ตอนนี้มีสสปฏิบัติหน้าที่ได้ 494 คน การจะเลือกนายกต้องได้เสียงเกินครึ่งก็คือ 248 เสียง ซึ่งสวชุดใหม่เนี่ยไม่มีอำนาจโหวตแล้วนะครับ ตรงนี้ชัดเจน ถ้าสมมุติพรรคประชาชน 143 เสียง รวมกับภูมิใจไทย 69 เสียงจริงๆตัวเลขมันออกมาแค่ 212 เสียงเองนะครับ ก็ยังขาดอยู่อีกพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ ถ้าดูแค่2พรรคนี้รวมกันเนี่ย มันยังไม่พอจริงๆ ซึ่งบทวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็มองว่า ถ้าคุณอนุทินจะตั้งรัฐบาลจริงๆ เนี่ย ทางเลือกที่ดูเป็นไปได้ทางตัวเลข มากกว่าก็คือการกลับไปคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลเดิม ที่ไม่รวมภูมิใจไทยนะคะ อันนั้นอาจจะรวมเสียงได้ถึงแต่329 เสียงเลย หรืออีกทางก็คือพยายามรวมกับขั้วอนุรักษ์นิยมเดิม แต่ทางหลังนี่ ดูเหมือนเสียงจะไม่พอตั้งรัฐบาลที่มีเสถียรภาพได้ค่ะ
ครับ แล้วเรื่องความสัมพันธ์ล่ะครับ อย่างที่บอกไปคือพรรคประชาชนกับภูมิใจไทยเนี่ยดูเหมือนจะอยู่คนละขั้วกันมาตลอด ไม่เคยร่วมรัฐบาลกันเลย แล้วก็มีประเด็นที่ขัดแย้งกันชัดๆ โดยเฉพาะเรื่อง การแก้ม.112 อันนี้พรรคประชาชนเขาหนุน แต่ภูมิใจไทยนี่ค้านชัดเจน
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก แล้วก็สะท้อนความต่างทางอุดมการณ์เลย ยังไม่นับเรื่องโครงสร้างผู้สนับสนุนพรรคอีกนะคะ ประชาชนจะเน้นเงินบริจาคจากมวลชนเป็นหลัก ส่วนภูมิใจไทยก็จะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกว่ากับกลุ่มทุนใหญ่ๆ โดยเฉพาะรับเหมาก่อสร้างอะไรแบบนี้
ครับผม แล้วท่าทีล่าสุดจากทางพรรคประชาชนเองเป็นยังไงบ้างครับ
ล่าสุดเนี่ยคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคก็ยังยืนยันจุดยืนเดิมนะคะ คือไม่สนับสนุนคุณอนุทิน แล้วก็เรียกร้องให้ยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชน แต่ว่ามันก็มีเหมือนมีช่องเปิดไว้นิดหน่อยค่ะ คือบอกว่าอาจจะพิจารณาสนับสนุนนายกชั่วคราวได้ ถ้ามีเงื่อนไขที่ชัดเจนมากๆว่าต้องยุบสภาจัดเลือกตั้งใหม่ภายในเวลาที่กำหนดแน่นอน ซึ่งก็มีข่าวออกมานะคะว่าภูมิใจไทยเคยลองทาบทามเรื่องนี้ แต่ว่าพรรคประชาชนปฏิเสธไปแล้ว
แล้วถ้ามองในมุมของประชาชนทั่วไปล่ะครับ ผลโพลช่วงหลังๆ นี่เป็นยังไงบ้าง อย่างนิดาโพลล่าสุด ปลายเดือนมิถุนายน คะแนนนิยมคุณอนุทินในฐานะคนที่อยากให้เป็นนายก อยู่ที่ประมาณ 9.6%กว่าๆ ก็ยังตามหลังแคนดิเดตจากพรรคประชาชนอยู่นะครับ แม้ว่าตอนเป็นรัฐมนตรี ผลงานแกจะเด่นก็ตาม
ค่ะ ตรงคือประเด็นสำคัญมากเลยค่ะ มันคือต้นทุนทางการเมืองที่พรรคประชาชนต้องคิดหนักมากๆ ถ้าตัดสินใจโหวตให้คุณอนุทินเนี่ย ไม่ว่าจะแบบไหนก็ตาม มันเสี่ยงมากที่จะถูกมองว่าเหมือนทรยศต่ออุดมการณ์ทรยศฐานเสียงตัวเอง ซึ่งมันกระทบความเชื่อมั่นกระทบอนาคตพรรคเลยนะคะ เว้นแต่ว่ามันจะเป็นสถานการณ์ที่แบบถึงทางตันจริง ๆ อธิบายได้ว่าเป็นทางออกเดียวที่จำเป็น แล้วก็ต้องเป็นการหนุนแบบมีเงื่อนไขที่เข้มงวด โปร่งใสมากๆ เช่น เป็นรัฐบาลเฉพาะกาลเพื่อยุบสภาจริง ๆ เท่านั้น
ครับ นอกจากเรื่องการเมืองภายในแล้ว มันก็มีปัจจัยภายนอกด้วยใช่ไหมครับ อย่างเรื่องเศรษฐกิจ ตลาดหุ้นก็ลง นักลงทุนก็กังวล อยากได้ความชัดเจน อยากได้เสถียรภาพ
ใช่ค่ะ เศรษฐกิจเป็นปัจจัยกดดันสำคัญ แล้วก็มีมุมมองจากต่างประเทศด้วย ที่เขาจับตาดูท่าทีของไทยต่อมหาอำนาจต่างๆ ซึ่งบางทีคุณอนุทินอาจจะถูกมองว่าน่าจะประคองสมดุลตรงนี้ได้ดีกว่าหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งค่ะ
ครับผม พอจะเห็นภาพปัจจัยต่างๆ แล้ว ทีนี้ถ้าให้ลองสรุปฉากทัศน์ที่เป็นไปได้ จากข้อมูลและบทวิเคราะห์ต่างๆ เนี่ย พอจะมองออกมาเป็นกี่แบบได้บ้างครับ
ค่ะ จากที่รวบรวมมานะคะ ก็อาจจะแบ่งได้เป็นสัก 4 ฉากทัศน์หลักๆ ค่ะ 1 คือพรรคเพื่อไทยเสนอแคนดิเดตของตัวเอง แล้วก็พยายามรวบรวมเสียงจากพรรคร่วมเดิมหรือพรรคอื่นๆ เพิ่มเติม อันนี้ดูมีความเป็นไปได้มากสุดค่ะ ประมาณสัก 40% 2 คือเกิดรัฐบาลเฉพาะกาลจริง ๆ โดยมีคุณอนุทินเป็นนายก แต่มีเงื่อนไขชัดเจนเรื่องยุบสภา อันนี้อาจจะได้รับการโหวตแบบมีเงื่อนไขจากพรรคประชาชน ความเป็นไปได้น่าจะอยู่ราวๆ 30%ค่ะ 3 คือการเมืองมันไปต่อไม่ได้จริง ๆ ตกลงกันไม่ได้เลย สุดท้ายก็นำไปสู่การยุบสภาเลือกตั้งใหม่ อันนี้ให้สัก 20%ค่ะ 4 คือขั้วอนุรักษ์นิยมเดิม พยายามจะรวมเสียงตั้งรัฐบาลให้ได้ แต่ดูแล้วโอกาสสำเร็จน้อยสุดค่ะ อาจจะแค่ 10%แล้วก็เสี่ยงที่จะเกิดความขัดแย้งตามมาสูงด้วย
ชัดเจนเลยครับ ขอบคุณมากครับ สรุปแล้วเนี่ยโอกาสที่พรรคประชาชนจะโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกตรงๆเลยเนี่ย มันดูน้อยมากๆถึงแทบไม่มีเลย ได้ความต่างทั้งอุดมการณ์ทั้งฐานเสียง ทั้งต้นทุนทางการเมืองที่สูงมาก แต่ว่าในสถานการณ์พิเศษจริง ๆ แบบที่เรียกว่าอาจจะไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ความเป็นไปได้ของรัฐบาลเฉพาะกาลที่มีเงื่อนไขเข้มๆเรื่องคืนอำนาจให้ประชาชนผ่านการเลือกตั้งใหม่ ก็ยังคงเป็น
ตัวเลือกหนึ่งที่ต้องจับตากันต่อไป แม้ว่ามันจะเสี่ยงมากๆสำหรับพรรคประชาชนเองก็ตาม
ใช่ค่ะ และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามสำคัญทิ้งท้ายนะคะว่า ในภาวะวิกฤตแบบนี้เนี่ย การเมืองไทยเราจะให้น้ำหนักกับอะไรมากกว่ากัน ระหว่างการประนีประนอมเพื่อหาทางออกเพื่อสร้างเสถียรภาพ แม้ว่ามันอาจจะขัดกับหลักการที่เคยยึดถือ หรือว่าจะเลือกยืนหยัดในหลักการในอุดมการณ์ต่อไป แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความไม่แน่นอน หรืออาจจะวุ่นวายกว่าเดิมก็ตาม การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ว่าจะออกมาทางไหน มันจะเป็นตัวกำหนดทิศทางประชาธิปไตยของไทยในระยะยาวแน่นอนค่ะ